ลกใจยังอ่ะ
ไทยลอยเอ็ดวางข้าวแรกนี่พอจุดโพนบ่
เออ
บ้านหลังนี้พ่อเอิญผู
เขาจะเอาเงินยัง
ว่าจะผูแตกตุ้มแบบอุ้ยหี มาได้แก่พอเดินหี
มันตกใจ
ว่าจะผูแตกตุ้มเลย
บ้านเขาก็เอิ้นผู้อยู่นะแต่ว่าถ้าดิบ่
หี
ก่อนว่า โอ้ย เป็นตกใจเนาะสุดพวกนั้นก็ถูกเบิดล่ะ
เอา อันตาหมอลำหมอมามันแปลว่าหูแสงในไง โอ้ยเอาอย่างว่าเราไปแล้วกินนะ เริ่มจะหนแล้ว โอ้ยอายุร่วมกันแปดสองร้อยสามคน สวยไหมคะ โกหกหรือเปล่าเนี่ย ขายดีพ่อบอกทัว ขายหอดพัดหนาวต่อหนาวกับว่าขายผัดโดยโจกอะไร
จะไหนจะมาขายผ้า
โอ้โห
ไม่ยัง
สวัสดีครับพ่อยุทธ
พอหยุดบ้าสิ ฟังดีๆได้แม่เหรอเนาะสีคือกันซื่อ
เออห้ามให้อาหารนะคะเต็มกักข้อด้วยนะนะ ของดีๆบ่เบิงผัดเบิงตั้งของแปลกมากของแปลก เอา พ่อยุทธไปใส่เนี่ย
ๆพอหยุดไปทำธุระทางบ้าน
เอามันไผ่สนิ
พ่อหลอด
อุ้ยมาเตียงตู่ขาวจ้าภาคดีแท้
คือเด็กหม้อไปบ่
ขาวอมเลี้ยงมันไหม
เอียงเหลียง
เอออย่าว่าเด็กหม้อไปเถอะ บั้นไปมันสั่นคืออยู่
เอาก็คือปัญญางดีๆย่างงามๆเนี่ยเดี๋ยวนี้
มันสินแช่จังหวัดศูนย์แห่งวนาอยู่เนี่ย
สูตรนี้เราเห็น
โจโจเจเจนั่น
เป็นหยัง
ตัดมาสั่นพูดออกมาเหลี่ยมยาบยาบ
อ่า
บัดไฟมาสั่นตัดให้ทั้งแคบทั้งยางบ่ได้ทั้งบ่เหลี่ยม
เป็นหยังมาสียางบ่ได้เดี๋ยวนี้เบ้อ
มันแคบคืออย่างนี่
นางยังมานั่งกลางๆ โอ้ย
คนจังไดมีหางปานกระรอกไป
มันบ่แม่นหาง
บ่แม่นหัก
เป็นหน้าลูก
โอ๊ย โอ๊ย
เว้ย เว้ย
ตายกูตายบ่แม่นเห็นบ่
มือไปหาหมอแต่เศร้าเด้อเว้อ
แม่ยังล่ะ
ดากมีสองเปีย
ลุงเขาอีกขาหนึงหุ่นเป็นลุงเข่งขาเดียวมันก็เป็นตัว
อันแม่นเหาะ เช้าแล้ว มันห้องจะแตกยังเนี่ยเนี่ย ห้องก็บอกสู่เจียงเสียงตุกคอยดอก คนละจอบแต่ถ้ากวนมารับเปียงลงไปดีอยู่ อันทางนี้กับพ่อทางนี้โอ๊ย พ่อตอนแรกบอสตะชิแตกจะรกูเลยเนาะ พี่
เอา เอาเราได้บัตรเนี่ย
จำหนูไม่ได้เลยเหรอพี่
ใครเหรอ
เอากับเมียพี่นั่นดิ
ใครเป็นใครเป็นเมียพี่
แก้วหนามาแม่พี่ปิ่นทอง
แม่มึงที่เขาเล่นเลี้ยงผ้าพี่มาใน
เออ
ปาดมาอยู่ป่าอยู่ดงโดน น่าจะได้มาเกาแท้ พี่
อุ้ย บาสความรักมันจะดูดื่มแต่บาดนี้
มึงเล่นเลี้ยงไหน
แก้วหนามา
มันคนละเลี้ยงแล้ว
น่ะมันคนละเรื่องนี่
เขาเล่นเลี้ยงผ้าไพ่มานี่ปอปี้ให้พี่เสียสมิธลงไหล
เอาผ้าให้มานี่เออโอ้ยวันพญาว่านอนหามึงเอ้ย
เออปอปี้
บางอย่างไหนจะว่าคือพญาวานอน
เบิดสุมอง เอาปีปีคือบังซ่าละกันนะ
ปีปีปี
โอ้ยข่อยออกมาผิดเลี้ยงตีสัน
ออกพี่เรื่องเจ้าออกพี่เรื่อง
คนละเลี้ยงคนละเลี้ยง
เออ
เอาบักลาเป้าไหมลูกเป้าไหมลูก
ปอปี ลูกแม่เมื่อกี้
เป้าไหมพี่
ปีเอาเสียงปีเห็นได้ไหมล่ะ
ขณะนี้พ่อใหญ่แหลมกำลังเมาซา เสียบังไฟว่าคือบอกกระจัวกระจวกขึ้นสู่มือมา ในขณะครั้งนั้น นางผีเสียสมุทรก็ได้โหยหาความรัก โอ้ยคือสิถึงดาวแล้วเนาะ ตามหาพระอภัยมณี นางผี โอ้ยอีเสียเลียดตีบไว้เออ
ว่ามันจะตายแต่ นี่ยังไงเนี่ย
อันมึงขานมึงสิแลนออกมาเลยหาแม่มึงอีสาม
บ่ได้ข้ามได้แล้วนี่
กระจัวกระจวกก็นั่น
กับภาคว่าโหยหาเนาะมันจะโหยหาตั้งไหนแล้วนี่
เฮ้ย
เล่นมันต้องมีอารมณ์ในการเล่นด้วยซ้ำ
โอ้ย
มึงต้องมีอารมณ์ทางเพศรวม
โอ้ยมันก็เงียบแล้ว
ครับ
ที่ภาคเอ้ย
ในขณะข้างนั้นนางผีเสียสมุกก็ออกมาออกมาตามหาความรักจากพาไพมณีออกมาแล้วก็แล่นเข้าไปทางพุทธแล่นแล่นออกมาออกมาใหม่อีกออกมา
อ่า ออกมาใหม่กลับมา
หาพระเอกเพื่อตามหาพระไพมณีแล้วก็แล่นเข้าไปทางเก่าหุ่นละแล่นเอ๋ตัวเห็นพระไพมณีเมตตัวเดียวแล้วก็แล่นออกมาแล่นออกมาทางเก่าพี่แหม่
ไอ้พูด ไปแล้วพูด แล้ว
แล่นออกมาแล่นออกมาเอ๋เอ๋เอ๋เริ่ม มากระสร้างบ่ถือปากผู้ห้องแต่ละเกือบไหม
เอาข่อยสร้างบ่ถึกแม่นแท้
โอ้ยกู เป็นโรคเก่าสุด
ปาด
เว้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเออ โอ้ยจะจับอีนี่ดิ
ปาดมันคือเฉียง
มันจุกนะนี่
มันคือเฉียงข้างแม่ใครแต่
ยาทวงคนคืออะไร เขาเป็นนางเอกนะนี่
นางเอก
นางเอกของเรียง
เลี้ยงไหน
พระอภัยมณี
โอ้ขันนางเอกจะชี้กูคือ
พี่พี่จำน้องไม่ได้ป่ะ
ในขณะข้างนั้นนางผีเสียสมุก็ได้จูบปากพาไปมานี่ด้วยความรัก
โอ้ย
เป็นหยังบัด เป็นหยัง
พระ โอ้ยโอ้ย
เป็นหยัง
ผู้ไหนนี่
พระเอก
ฮะ
พระเอก
พระเอก
พระไพมานี่พระเอก
โอ้ยมาเถ่าใช่ปะ
เอาเท่าพี่แม่มึงนี่ตีว่ากูเท่าไปขาแม่มึงทิมได้ไหม
เราไปจ้างนางเอกเราเอาแต่ผู้ผู้สาวมาล้ำใส่ผู้เฒ่าข่อยบ่ล้ำเด้อล้ำแต่ผู้เฒ่า
โอ้ ไปตายโรดสันหรือป๊อปปี้ว่าไป
โอ้ยเนาะเอาเป้าเป้า
ณ ดินแดนอันไกลโพ้น
โอ้โห
เขาเดินตามหาศิษย์ผู้พี่ เขาเดินต่อก้นกันออกมาสามตัว ตัวแรก เหมือนนกคุ้มกระแดดเด้า เขาเดินทางมาจากเมืองซัวเถาประเทศจีนคนที่เดินออกก่อนนั้นเขาชื่อว่าไอเฉียก
เกียกอีหยัง
เฉียกโซย
โคยเสียก
คนที่เหลียงเหลียงนำก้นหมูนไอเฉียกเหมือนกัน
คนนั้นเขียกอะไร
เฉียกไม่โซย
คุยไม่เสีย
แล้วเขาก็เดินมา เดินมา
ศิษย์รัก ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงร้อยเอ็ดแล้ว
เออ
ว้าย
ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่จะถึงสีชมพู
ร้อยเอ็ดจังไหน ในเรื่องมันชมพูทวีป
เออ เออแมนความเจ้ามาเลย เฮ้ย ในที่สุดเราก็เจอกันแล้ว
และเขาก็เจอศิษย์ผู้พี่
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ไม่ดูตาม้าตารถเลย
ตาเลีย
อันเดียวกันเนี่ยอันนี้ใคร
ศิษย์รัก
ฮะ
เราคือพระถังซัมจั๋ง
ฮะ
พระถังกันจัง
เรา พระถังซัมจั๋ง
และชื่อจริงชื่อเธอชื่ออะไร
ชื่ออะไร
โอ้ที่ไรในคือ นี่ก่อนน้อยเสียงสวรรค์ใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนนี้น่ะเราไม่ใช่นิกรน้อยเสียงสวรรค์
โอ้เป็น
เราเป็นพระถังซัมจั๋งแล้ว
โอ้เรานี่คือหงอคง
เราจะมารับหมอคงไป อัญเชิญพระไตรปิฎก
ไม่ไป ข้าไม่ไป
ไม่ ไม่ไปไม่ได้
จับตัวไว้อาจารย์
ข้าไม่ไป
ไม่ไปไม่ได้อาจารย์
ท่องคาถาอาจารย์
กระเป๋าคาถา
ผัวกูมึงสิจับไปใส่
เอาเอาสิ่งมาฝังเอาหนังมาต่อเอาความมาติดโอมสารพิษพิษโทสวะพุทธังศักดิ์สิทธิ์ธัมมังศักดิ์สิทธิ์สังฆังศักดิ์สิทธิ์พุทธพิษพุทธพิษ
ผัวกู มึงสิจับไปใส่ มึงสิจับไปใส่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเว้ย เดี๋ยวเว้ย ตลกจบแล้ว